สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อนเศร้าอ๊อด คีรีบูนศิลปินดังยุค แปดสิบ เสียชีวิตวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคม สองห้าหกสี่ กลายเป็นอีกข่าวเศร้าของวงการเพลงภายหลังจากเฟซบุ๊กสุทธิพงษ์วัฒนาจังหรือชมพูฟรุตตี้ได้โพสต์ข้อความไว้อาลัยเพื่อนรักรณชัย ธมยาปริวัติหรือที่รู้จักกันดีในชื่อของอ๊อด คีรีบูนศิลปินนักแสดงและนักแต่งเพลงชาวไทยที่ได้เสียชีวิตลงในวัย ห้าสิบเจ็ด ปีด้วยโรคมะเร็งสมองโดยชมพูระบุว่าอำลาอาลัยเพื่อนรักอ๊อด คีรีบูนขอร่วมกันส่งกำลังใจให้เอกน้องเอิร์กและครอบครัวถมยาปริวัติครับด้านเพจอ๊อด คีรีบูนแฟนคลับได้โพสต์ข้อความไว้อาลัยศิลปินในดวงใจด้วยว่าอ๊อด คีรีบูนจากไปเมื่อเวลา ยี่สิบสองนาฬิกาสิบห้านาทีวันที่ สิบหก ตุลาคม สองห้าหกสี่ ฝากรักฝากใจถึงกันฝากความผูกพันที่มีฝากทุกสิ่งล้วนดีๆฝากไว้ให้จดและจำ ยี่สิบสองนาฬิกาสิบห้านาทีเป็นเวลาจากลาแต่แต่ละคนยังคงทำหน้าที่ต่อไปกายหยาบของพี่อ๊อดทิ้งไว้บนโลกใบนี้พร้อมกับส่งต่อคำสอนที่ดีให้ถือปฏิบัติเป็นแบบอย่างส่งต่อให้กับเพื่อนพ้องพี่น้องและแฟนเพลงที่เป็นที่รักทุกคนกับลูกศิษย์ลูกหาส่วนกายหยาบของพี่อ๊อดคงไปร้องเพลงที่สวงสวรรค์ตามที่เคยรับปากพ่อแม่ครูบาอาจารย์ตั้งแต่วัยรุ่นว่าต้องร้องเพลงให้ดังๆและให้ดังถึงชั้นฟ้าและคงปฏิบัติดีปฏิบัติชอบในรูปแบบตัวตนของพี่อ๊อดเหมือนเคยในนามของครอบครัวพี่อ๊อดขอขอบคุณทุกๆความรักความปรารถนาดีความห่วงหาอาทรที่มีให้พี่อ๊อดเสมอมาขอบคุณครับขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณค่ะ